สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับชาวนกเขาใหญ่ครับผมมื้อนี้แรงๆครับ ประมาณ สี่ห้าโมงแดงครับ ออกมาสอบในมือแรงครับ เถือฟุกนะครับเพิ่นว่านกปลาอยู่นี่มาใหม่ตัวหนึ่งเก่งเพิ่นว่า ยังไม่มีใครมาต่อนะครับ อ่าเดี๋ยวถ่ายติดตามรับชมน้ำกันนะครับ ว่าสิมีตัวตนบอว่าสิมาไก่บอนะครับ ว่าสิเหยียบบอนะครับ อ่ะถ้าติดตามรับชมน้ำกันครับ ใช้ต้นนี้แหละครับอาล่างหน่อย แถวนี้ละ ข้างบ้าน นะครับ ถ้ารับชมน้ำกันนะครับ อ่ะนี่แหละครับ ใส่ต้นอะล่างหน่อยละข้างๆนี่ละ นะครับ อ่ะถ้าเบิ้งน้ำกันครับผม เดี๋ยวมันก็ขันออกนะครับ ตอนนี้แหละครับ ถ้าดูน้ำกันไป ครับผมพี่น้องครับ ตอนกครับผมเห็ดปวกครับ นะครับสองดอกแล้วก็ทางอีกประมาณสามสี่ดอกนะครับ มันนะครับหมื่น นี่ครับ หมูบัวใหญ่ นะครับ เห็นซ้ำนี่แหละเมืองส่ง อันที่ดีใจก็หันนะครับ ว่ามานนะครับ เห็นอีกแนวหนึ่งครับผม คือเห็นห้างต่อครับพี่น้องครับ อ่ะเดี๋ยวสิ พาไปเบิ่งนะครับ เดี๋ยวสิมาจูดอยู่ ยังบ่ทันมีไผเห็นดอกมีไผไม้ ยังไว้อยู่นะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับ ได้ซูมไปเบิ่งนะครับ ดำๆนี่นะครับ อ่ะ อันนี้เห็นป่ะ กล่องก็บ่ค่อยดี นะครับ อ่ะ มานะครับมือนี้ครับ อาจารย์ซ้ำนี่ก็นะครับ เดี๋ยวค่ำๆก่อนจะสิมาจูดเพื่อน นะครับพี่น้องครับ เมื่อละครับ โมบ่เขา <coughs> มาเบิ่งซื่อๆแต่ว่าหังบ่เขา ยังบ่ทันได้สู้ดีปานใดครับนกป่านะครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็สิไปจูต่อนะคือเบิ่งส่ง นะครับ ได้เฮ็ดสี่ห้าดอกแล้วก็สิไปจูต่อสิได้แนวกินแรงดอกคือเบิ่งส่ง โอเคครับผม เดี๋ยวไปจูต่อนกันครับ อันนี้ครับพ่อแม่พี่น้องครับ จูดมาแล้วครับ บริท่ายเบิ่งครับมาผู้เดียวครับ นี่ละคบเพิ่งแบบบ้านๆเท่านี้ละ ครับสิเบิ่งเด้อ ครับ เดี๋ยวประมาณสามสี่ฐานนี่ละ อ่ะ เดี๋ยวสิมืออะไรละบาดนี้ หาลองเลาะเก็บเบิ้ง ว่ามีแล้วล่ะเบิ้งทรง เก็บให้เวิร์ดครับ แต่ว่าตูดจูดยังมันคือเนี่ยมันเสียอย่างเดียวครับเสียอย่างหนึ่งคือเนี่ยมันตายตายเบิดเกือบเบิดนะครับ อ่ะ ศาสนาไปเบิ่งน้ำกันอยู่เฮือนครับว่าสิได้ตายส่ำใดนะครับ เบิ่งครับพี่น้องครับเอามาเพิ่นก็ใส่ใหญ่แล้วครับผมครับ อ่าเดี๋ยวสิเลือกนะครับ มันก็ยังบ่ทันได้เต็มดีอยู่ในหรอกครับแต่ว่าก็พอได้อยู่
บ้านนี่ล่ะ
นะครับ สามฐานครับโอเคอยู่นะครับ เอามาแล้วละมือนี่เดี๋ยวทำการแกะนะครับบัดนี้